สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถสวยๆ สภาพงามๆหนึ่งในร้อยมาฝาก หนึ่ง คันนะครับ มือเดียวป้ายแดง Honda Civic FD นางฟ้านะครับ เครื่อง พันแปดร้อย เกียร์ออโต้ปี สองพันเจ็ด นะครับ สวยเดิมมือเดียวครับ ไม่เคยชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้องนะครับ ใครสนใจหาใช้งานนะครับ คันนี้สวยๆนะครับ ดำดุแบบนี้เลย สภาพเดิมโรงงานนะครับ มีประกันชั้นหนึ่งติดอยู่ด้วยครับ ผ่อน สามพันแปดร้อย โดยประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจอยากได้เอาไปใช้งานนะครับ รถสวยมากๆนะครับ การันตีว่าไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ยางใหม่ใส่มาให้พร้อมนะครับ ขับกันได้สบายใจแน่นอน ขับกันได้ยาวๆนะครับ รถสวยมือเดียวป้ายแดง ผู้หญิงใช้งานนะครับ ภายในสภาพกริบๆเลยครับเบาะอื่นๆ นอกจากเบาะคนขับนี่เรียกว่าใหม่มากๆนะครับ เพราะว่าใช้คนเดียวจริงๆ ประวัติมาชัดเจนนะครับ คันนี้มีประกันชั้นหนึ่งอยู่นะครับ ใครสนใจอยากได้ใช้งานรีบตัดสินใจนะครับ จองได้ทันทีนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ผมคัดสวย เช็คสวย การันตีได้รถทุกกรณีนะครับ จะจัดไฟแนนซ์หรือสด รีบโทรเจรจาสอบถามมาได้เลยครับ โทรได้ตลอดนะครับ รถคันนี้เรียกว่านานๆจะได้เจอด้วยครับกับ FD นางฟ้าคัดและเช็คมาอย่างดี เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ รถสวยจริงสภาพงามจริงนะครับ เบาะหลังนี่บอกเลยครับ ป้ายแดงเขาว่าได้นะครับ แทบจะไม่มีคนขึ้นไปนั่งนะครับ แจ้งมาชัดๆเลยนะครับ ใช้คนเดียวนะครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงไฟฟ้าสี่บาน ใช้งานได้ครบสมบูรณ์นะครับ คันนี้ รับรองว่าคุ้มแน่นอนกับราคาและสภาพนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย อะไหล่การซ่อมบำรุงดูมีได้ทั่วไปนะครับ เป็นรถตลาด เจ้าตลาดนะครับสำหรับ Honda นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ มือเดียวป้ายแดงปี สองพันเจ็ด Honda Civic FD FD นางฟ้าที่ใครๆถามหาถามกันมาเยอะ ถามกันมาเกือบทุกวันว่ามี FD นางฟ้าไหมมีไหมมีไหม จัดไปครับวันนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มและก็สวยมากๆกับราคาและสภาพที่เปิดให้นะครับ ผ่อนเน้นใช้งานสบายๆนะครับ ถึงรถไฟฟ้าจะมาแต่เราไม่ใช้ครับ เราใช้รถมือสองนี่แหละครับ รับรองว่าสุดคุ้มนะครับลองชมดูได้ครับ แต่ถ้าใครพร้อมจะไปรถไฟฟ้าก็ไปได้นะครับ ก็ล้อเล่นนะครับ สำหรับผมก็ยังหารถมือสองสวยๆมาฝากสมาชิกนะครับ คันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไร ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ก่อนนะครับ และที่ท่านพร้อมถ้าท่านชอบก็โทรเจรจานะครับ อาจจะมีสักวันที่ท่านพร้อมแล้วจะซื้อนั่นแหละครับ ผมก็รอให้ท่านซื้อนะครับ ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ คันนี้สวยจริงๆนะครับ Honda Civic FD นางฟ้า หนึ่งจุดแปด ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊ส ไม่มีชนหนัก ไม่ตัดไม่ต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำแต่อย่างใด เอกสารครบถูกต้อง การันตีการจัดส่งทั่วไทย การันตีการจัดส่งทั่วไทย ไฟแนนซ์ก็จัดได้นะครับ เครดิตดี รอรับรถได้เลยนะครับ รถสวยรถเดิมรถดีนำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหา FD FD นางฟ้า สวยจริงสวยจังสวยคันนี้สวยเลยครับ